สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็วันนี้ เป็นวันที่หนึ่งนะครับ กันยายนมีฟุตบอลเตะกันเพียบเลยนะครับ แล้วก็เป็นการเข้าสู่ ช่วงของสัปดาห์ทีมชาติอย่างเป็นทางการนะครับ ผมวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับ เตะกันเพียบเลยนะครับ วันนี้สองคู่ที่หยิบมาก็จะเน้นที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ในโซนยุโรป ไปดูที่คู่แรกก่อนแล้วกันนะ ก็จะเป็น โปรตุเกสเจอกับไอร์แลนด์นะครับในกลุ่ม A นะครับ ตอนนี้โปรตุเกสอยู่อันดับหนึ่งนะครับเป็นจ่าฝูงร่วมกับเซอร์เบียนะครับที่เจ็ดคะแนน จากสามเกมนะครับ ส่วนทางไอร์แลนด์ตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่แต้มเดียวนะครับมีศูนย์คะแนนจากสองนัดซึ่งมาจากการแพ้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูแล้วเกมนี้น่าจะเป็นงานที่หนักนะเพราะว่าถึงแม้ไอร์แลนด์จะเป็นทีมที่มีนักเตะชื่อดังอยู่หลายคนเหมือนกันแต่ว่าเล่นได้ไม่ดีนะครับแพ้มาติดต่อกันสองนัดเลยนะครับ แล้วว่าอ่าแล้วดูแล้วการไปเยือนโปรตุเกสวันนี้น่าจะเป็นงานที่หนักด้วยเพราะว่า ตัวเล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคนที่ ถูกเรียกไปในศึกยูโรที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า อ่าเรื่องของทีมเวิร์กเนี่ยดีอยู่แล้วเรื่องของแท็กติกอะไรต่างๆก็ถือว่าทุกคนน่าจะ เข้าขากันดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดิโก้โชต้านะครับมีโรนัลโดนะครับมีแบร์นาโดซินวา รูเบนเนเวสบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับมีจอคาเซโลมีรูเบนดิอาสแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับดูแล้วถ้าเกิด การจัดทัพก็น่าจะเน้นตัวหลักๆลงเล่นเป็นส่วนใหญ่ก็ดูแล้วคิดว่าวันนี้เนี่ย ไอร์แลนด์น่าจะรอดยากนะครับเพราะว่าเจ้าอาโปรตุเกสได้ชื่อว่าเป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้านอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ด้วยสภาพทีมที่ไม่ดีแบบนี้คิดว่าน่าจะรอดยากนะครับผมแต่วันนี้คิดว่า ก็ถือว่าไม่ง่ายนะกับการ ชนะให้เกินราคาที่เปิดมาเพราะว่าวันนี้ราคาเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับ ให้โปรตุเกสต่ออยู่ที่สูอา หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยนะครับต้องยิงอย่างต่ำสองประตูถึงจะได้เฮอย่างต่ำครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องเชียร์คิดว่าโปรตุเกสก็น่าจะทำได้นะครับยิ่งตอนนี้โรนัลโดเนี่ยได้ย้ายกลับไปแมนยูแล้วก็น่าจะโชว์เต็มที่เพื่อของขวัญต้อนรับ แฟนบอลก่อนจะกลับไปอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็ดูแลคิดว่าวันนี้ จะน่าจะเต็มนะครับให้เลือกต่อไปที่ทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ทีมชาติเดนมาร์กนะครับก็จะพบกับสกอตแลนด์นะครับผมในกลุ่ม F นะครับตอนนี้จากฝูงกลุ่มก็คือเดนมาร์กนะครับเก้าคะแนนจากสามเกมนะครับแล้วก็ ทิ้งอันดับสองจากสกอตแลนด์อยู่ถึงสี่คะแนนด้วยกันนะก็ถือว่าโอกาสได้ไปต่อตอนนี้อยู่ในช่วงที่สดใสเลยนะครับ ผลงานของเดนมาร์กถือว่าเฉิดฉายมากๆนะครับโดยเฉพาะ ในศึกยูโรที่ผ่านมานะเพราะว่าไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศแล้วก็ผลงานดีมากๆนะครับ มีผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนแจ้งเกิดขึ้นมาจากรายการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับแล้วก็มาวันนี้ก็ถือว่าน่าจะสามารถต่อยอดได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้เล่นที่เรียกมาก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับจะขาดก็แค่อีริกเซนนะครับที่ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็ดูแล้วทางทีมแพทย์ยังไม่อนุญาตนะให้กลับมาลงเล่นได้นะครับพวกแคสเปอร์ดอลเบิร์กนะครับมีมิเกลดาสกายูซุปโพเซนนะครับเปียเอมิฮอยส์เบิร์กแล้วก็อีกหลายๆคน ติดชุดนี้มานะก็ดูแล้วน่าจะได้ลงเล่นด้วยนะครับ ส่วนสกอตแลนด์ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดเดิมๆนะที่เรียกมาเหมือนกันกับชุดยูโรแต่ว่า เรื่องของศักยภาพทีมต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะสวนทางกับเดนมาร์กมากๆเพราะตอนเนี้ยเดนมาร์กกำลังเล่นได้ดีลงตัวและก็มั่นใจมากๆเลยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาอาจจะแพงไปที่หนึ่งลูกแต่คิดว่าด้วยความที่พวกเขาผลงานดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็กำลังมั่นใจแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า เล่นในบ้านด้วยก็ถือว่ายังน่าเชียร์อยู่นะครับก็ ให้ต่อที่เดนมาร์กกับราคาที่หนึ่งลูกนะครับ สรุปแล้ววันนี้สองคู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ ทางฝั่งของ สองทีมต่อเลยนะครับก็คือโปรตุเกสแล้วก็ เดนมาร์กนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ